ในคลิปนี้ผมมี add-on ที่น่าสนใจมาให้ท่านผู้ชมได้ไปลองเล่นกันดูครับ เป็น add-on ที่เกี่ยวกับการเพิ่มสัตว์ต่างๆเข้ามาในตัวเกม Minecraft และต้องบอกไว้เลยครับว่า add-on ตัวเนี้ยมันเพิ่มสัตว์เข้ามามากกว่า ห้าร้อย ชนิด บอกเลยว่าโคตรเยอะ และแน่นอนครับว่าโดยปกติแล้วมันจะอยู่ในร้านค้าราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญ แต่ในคลิปวิดีโอนี้ท่านผู้ชมจะได้เอาไปเล่นโดยที่ไม่ต้องเสียในราคาเต็มครับ และถ้าใครดูคลิปจบแล้วสนใจสามารถทักไปหาผมได้ทาง Facebook ได้เลยครับ หรือถ้าใครอยากซื้อโดยตรงลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ตรงคำอธิบายเลยครับ และต่อจากนี้จะเป็นวิธีการสอนใช้ไอเทมตอนเริ่มเกมมาครับ และสัตว์ต่างๆผมจะวางแค่บางส่วนเท่านั้น ถ้าจะให้วางทั้งหมดก็คงกินเวลาไปเป็นชั่วโมง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ และเมื่อเริ่มเกมเข้ามาตัว add-on จะให้ไอเทมเรามา สอง ชิ้นครับ และอย่างที่เห็นชิ้นแรกจะเป็น guidebook เป็นสมุดที่เกี่ยวกับข้อมูลของสัตว์ต่างๆ ว่าจะเกิดใน biome ไหน แล้วก็จะบอกข้อมูลในการ tame สัตว์ต่างๆ แต่ก็ใช่ว่าจะ tame ได้ทุกตัว บางตัวก็ไม่สามารถ tame ได้ หรือจะพูดได้ว่าสามารถ tame ได้แค่บางชนิดเท่านั้นครับ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปกันเลยครับ ไอเทมต่อมาจะมีชื่อว่าสแกนเนอร์ ก็ตามชื่อเลยครับ เอาไว้สแกนสัตว์ต่างๆที่เราเจอ เมื่อสัตว์ต่างๆอยู่ในรัศมี มันก็จะบอกข้อมูลต่างๆ ตรงซ้ายบนครับ เดี๋ยวเราไปดูไข่ของ add-on ตัวนี้นะครับว่าเพิ่มมาเยอะแค่ไหนเห็นได้ชัดเลยครับว่า spawn ไข่ที่เพิ่มเข้ามาใน add-on ตัวนี้เนี่ยเยอะมาก ถ้าจะให้รีวิวทั้งหมดเนี่ยก็คงเป็นไปได้ยากครับ เพราะมันเยอะจริงๆ และถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วสนใจสามารถทักไปหาผมได้ทาง Facebook หรือถ้าใครอยากสนับสนุนโดยตรงลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ตรงคำอธิบายเลยครับ